ไม่เยอะใช่ไหมฮะ
เพราะว่าปัจจุบันจะเห็นได้ว่ามันมีผ้าที่เขาใช้คำว่าทางเลือกใหม่ เป็นเครื่องอย่างเบา
อืม
คือเป็นข้ออ้างมากกว่า
ครับ
หนึ่งปักไม่เป็น
ครับ
ก็เอาผ้ามาเดินเทปง่ายสุดแต่ว่าความสวยงามความละเอียดอ่อนอย่างเช่น ยูเนสโกให้โขนของเราเป็นมรดกโลก
ครับ
มันมีร่องรอยกับ รากเหง้าทางวัฒนธรรมมาแต่โบราณว่าเครื่องโขน
อืม
ปักอย่างวิจิตรและงดงามในราชสำนักใช่ไหม
ครับ
ออกมาสู่ประชาชน ในยุคนี้
อืม
ต้องเป็นประชาชนมีส่วนร่วมไม่งั้นอ่ะมันก็จะสูญ
ใช่ครับ
ก็เลยมีการตั้งโรงเรียน นาฏศิลป์ ขึ้นมาก่อน นาฏศิลป์ที่กรมศิลปากร
เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้งานพวกนี้
ขึ้นมาก่อน และตอนนี้ปัจจุบันก็คือวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับ
อืม
ทีนี้ในยุคนั้นจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็เดิมก็ปักเครื่องใช้เครื่องปักดิ้นนี่แหละครับเพียงแต่ว่าเขาเป็นลายของเขาโดยเฉพาะมีแต่พอตอนหลังจากที่มีผ้า ที่ว่านี่มากลายเป็นนิยมใช้งานแบบนั้น บอกว่าอันเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ทำให้ทำลายมรดกทางวัฒนธรรมไหม
อ๋อใช่ใช่
เพราะอะไรยูเนสโกให้เพราะว่ามีร่องรอยในการปักเครื่องใช่ไหมไม่ใช่มักง่ายแบบนั้นแล้วก็ไปซื้อเครื่องจีนอะเครื่องประดับจีนมาใส่กันเลอะเทอะไปหมด
ครับ อ่าฮะ เพราะว่ามันจะเอาลายอะไรก็ได้มันก็ปรึ๊บไปหมดเลยอืม
ไม่รู้ใช่ ซึ่ง มันไม่มี
จิตวิญญาณเนาะ
ร่องรอย ใช่ความรู้สึกของ
จิตวิญญาณความในการสัมผัส
ใช่แล้วก็มันก็จะสูญไปแล้วอย่างมันไม่ตรงกับที่เขาให้เรามา
อ่าครับ
ถ้าเขมรเข้าไป รับกับเราเรื่องนี้
เขามีไหมลายอย่างเงี้ย
คุณจะตอบเขาได้อย่างไรเขมรเขาก็ปักของเขาแต่ว่าไม่ใช่อย่างนี้ก็เขมรเขาจะเป็นดิ้นทอง
เขามี อ๋อคนละลายกัน อ่า
เขมรจะเป็นดิ้นทองแล้วก็ปักเป็นดิ้นเลื่อมแบบของเขาจะไม่เป็นกระหนกมากมาย
อ๋อ อ่าครับ
ประมาณนั้นอันนี้ถือว่ามันเป็นกึ่งลายกระหนก
ครับ
กึ่งลายเครือเถาอย่างที่เห็นห้อยหน้าเจรบาทเนี่ยเป็นลายกระหนก
อ่า